สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีในช่อง คีตศิลป์จินตแดนนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะฮะกิจกรรม นะฮะดีๆในการเดินตามรอยพ่อนะครับ ที่วันนี้โรงเรียนราชอนุสรณ์ของเรานะครับ ได้ทำการลงแขกเก็บถั่วนะครับ ที่ไม่เป็นเป็นวิธีการเอ่อเก็บผลิตผลแบบโบราณนะครับ ในช่วงเวลาเรียน คาบสุดท้ายนะของเด็กๆนะครับ ก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนได้ทำไปเมื่อเทอมที่แล้ว นะครับ เมื่อเทอมที่แล้ว นะครับ ก็จะเป็นถั่วฝักใหญ่ๆนะเราก็จะไม่ได้ฉีดสารพิษเท่าไหร่นะ จะมีคณะครู รวมทั้งผู้อำนวยการ นะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนทีมสภานักเรียนด้วยกันนะครับ ช่วยกันเก็บเกี่ยวผลิตผลของนักเรียนเองนะครับหมวกดำๆอาจารย์ผู้อำนวยการนะครับ ลงมือเก็บถั่ว มีน้องสาวน้องส้มนะครับและมัธยมศึกษาปีที่สอง นะครับ
ยังไงแน่เนี่ย
มาแล้วนะครับ ก็เป็นพื้นที่แปลงเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ นะเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับ ประมาณ เอ่อสามงานได้สามงาน นะครับ ไม่ไม่ถึงกับหนึ่งไร่นี่นะครับ ครูสาวสวยของเรา ครูอ้อมนะครับ วันนี้แต่งตัวสวยมา
ลงไม่ได้ค่ะใส่กระโปรง
ใส่กระโปรงมา
ไม่ผิดงานผิดงาน
นะ ผิดงาน
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม <laughs> ชุดไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มค่ะ
<laughs> ตอนตอนนี้เพิ่งเพิ่งลงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีนะครับ พอดีรีบลงมาตอนประกาศเด็กนักเรียนรีบมานะก็จะเห็นได้ว่าจะเสร็จแล้ว เนี่ยนะครับจะเสร็จแล้ว ยังไม่ถึงห้านาทีเลย จนคุณครูประดิษฐ์ต้องบอกว่า <laughs> ให้ให้เก็บช้าๆอย่าเก็บเร็ว เพราะว่ายังเก็บภาพไม่ไม่ทันนะครับ นะครับ <laughs> แล้วก็ดูนี่ดูดูระยะห่างของต้นถั่วของเรานะครับ นี่เราปลูกเองนะครับ ไม่ไม่มีการฉีดยาฉีดสารเคมีใด ๆนะครับ เป็นแบบนี้ห่างๆแบบนี้นะครับ เด็กนักเรียนก็เลยเก็บเร็ว นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นนักเรียนในระดับชั้นเอ่อ มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ แหมอายกล้องอายกล้องสวยจัดเลยเขาอะ หุ่นนึกหุ่นหุ่นหุ่นนึกว่าช้างเขมือบปลาไหลอายกล้องอือหือตายแล้วกู อะไรคะลูก อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อซูมหน้าอีตัวนั้นหน่อยสิ <laughs> เนี่ยมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์เก็บช้าๆนะฮะครูประดิษฐ์สั่งให้เก็บช้าๆนะครับ อ๋อ นี่สมัยโบราณนะครับเราจะเก็บใส่กระปี๊บแบบนี้นะฮะใครที่ จำบรรยากาศแบบโบราณได้นี่นะเก็บใส่กระปี๊บ เอ่อมันจะเริ่มจากปี๊บละสลึง แล้วก็ห้าสิบตังค์แล้วก็หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทนะครับเก็บใส่ปี๊บนะถ้าใครจำได้นะฮะถ้าใครเกิดทันนะครับแต่ถ้าใครเกิดไม่ทันก็ฟังไปแล้วกันนะฮะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ขี้ตะเลิกเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นในนักเรียนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สี่มสี่ขอโทษ จำไม่ได้จำไม่ได้ จำไม่ได้นะฮะมีหนุ่มหล่อสาวสวยของเราช่วยกันเยอะเลย นะครับ นี่ถุงมือถุงมือเลิศมากถุงมือเลิศมากเป็นถุงมือเจาะช่องคลอดใช่ไหมครับฮาร์ด <laughs> พ่อค้าขนมครกเดี๋ยวเราจะไปรีวิวขนมครกน้องฮาร์ดนะฮะขนมครกที่อร่อยที่สุดในย่านนี้พ่อค้าหล่อด้วย นี่ ต่อด้วย ทีมสภานักเรียนนะฮะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับนี่เก็บมีการอมยิ้มนิดๆเจอหน้ากล้องเออเออเออ ถ้าฉันล้มขึ้นมานี่มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ นี่ นี่น้องน้องเตยนะฮะแฟนคลับน้องเตยดูเลยนะครับน้องเตยผู้หญิงร่างใหญ่ครับ อันนี้ต่อด้วยมัธยมศึกษาปีที่หกนะแฟนคลับพี่เดียนะครับ สาวหล่อนะฮะสาวหล่อ โอ้โหเก็บได้เยอะจังเลยอ่ะ บิวมานี เก็บได้เยอะจังเลยอ่ะเวนตะไลเขาบอกให้เก็บช้าๆนี่เร่งเก็บกันจังเลย
นี่ไปนอน
อ๋อรีบไปนอน อันนี้วัยกำลังเรียนกำลังนอนนะฮะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับเดี๋ยวเราเจออีกคลิปหนึ่งนะครับไปอีกอีกช่วงชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับแถบหนึ่ง ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อัดวิดีโอไว้ใส่ช่อง YouTube ใส่ช่อง YouTube เนี่ยฮะหลังโรงเรียนเรานะฮะข้าวเราก็ยังไม่ออกนะฮะ เฮ้ยใครจำได้มั้งว่าเราหว่านกันวันที่เท่าไหร่จำได้ไหม นะครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับ